Boom! I'm explosive!
แช่เด อ้าว ไอ้เหี้ยเน็ตเน็ต เอาเอาเอา
ไปตรงนั้น
โอ้ ผมเซียน ผมอยากบวกร่างกายผมอยากปะทะแบบโอ้โห อยากปะทะชิบหายเลย โอ้ ขอบคุณครับ ผมเลยอย่างเซียน โอ้จะบอกเฮ้ยโย โอ้โหเกือบ เกือบกันเลยทีเดียว
Double kill.
เก็บสี่ให้แดงๆสุดนี้ต้องไฮไลท์
ว้าย อุ้ย กดโอ้โห เรียบร้อย เอาละครับตาที่สอง จะรอดหรือล่วง ผมผมไม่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 ยุ่งไม่ยุ่ง แต่เรื่องลอยนี่ผมถนัด
ใช้ skill ค้นหาและทำลายเลย
รู้แล้ว
ไอ้เหี้ยเอ้ย
ช่วยด้วย ไปที่คลังแสง ก็มาดิชุดหมดพร้อมบวก ช่วยด้วย ช่วยด้วย
โอ๊ยฮะ